สวัสดีครับนะนะก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ Frog Run Thailand นะวันนี้ก็อยู่ที่หินสามกองนะ ก็เดี๋ยวฝนตั้งเขามั่งเดี๋ยวแดดออกมั่งนะอันนี้ก็ จะลองมาตีปลาสากดูวันนี้ถ้าไม่ได้ก็จะเคาะปลาเก๋าเล่นดูนะเนาะก็เป็นรางวัลปลอบใจไปครับ ก็เหยื่อที่ผมใช้นะก็เป็นพวกเหยื่อดำนะครับไม่ใช้ปลายางนะวันนี้เพราะว่า ใช้ปลั๊กค่อนข้างจะรวดเร็วทันใจหน่อยค่อนข้างใจร้อนเลยผม นะก็โอเคครับไปลุยกันถ้าปลาสากไม่มีตัวก็เดี๋ยว ลุยปลาเก๋ากันโอเคไปครับผม ก็โอเคครับนะนะมาดูประเภทเหยื่อที่ผมใช้กันที่หินสามกองที่ผมใช้นะผมจะใช้อยู่สามอย่างนะคือเป็นปลั๊กนะปลั๊ก ปลั๊กตัวแรกก็เป็นปลั๊กอ่าประเภทเหยื่อกระพงกระสูบ ประเภทนี้เหยื่อจะตัวเล็กหน่อยนะเนาะตัวเล็กๆก็มีลิ้นหน่อยดำตื้นเนาะ หนึ่งตัวจะใช้สองประเภทนี้นะก็คือหินสามฟองกัดดีมากๆแล้วก็เหยื่อที่สอง นะไล่ระดับขึ้นมาอีกหน่อยนะก็ <coughs> ขัดใจเหมือนกันนะเหยื่อนี่ก็สำคัญนะครับเนาะเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ก็เรื่องจริงอย่างที่น้าพูดกันจริงๆอย่างที่น้าเข้าใจกันนะเรื่องจริงแล้วครับเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่จริงๆก็เหยื่อสองตัวนี้ค่อนข้างจะกัดดีนะครับแต่ไซส์เล็กอ่าขึ้นไปยันเจ็ดแปดขีดโลก็เอาอยู่นะก็แล้วก็เหยื่อที่สองนะก็เป็นปลั๊กดำ เมตรหนึ่งนะ ก็ตัวนี้ดำเมตรหนึ่งผมจะห้อยเบ็ด ตัวหลังนะจะไม่ใช้เบ็ดตัวหน้าว่ากันติดหินนะแต่เปอร์เซ็นต์ปลาชาร์จจะอยู่ก็อยู่ที่ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแล้วแต่นะนะแล้วแต่เขาชาร์จจังหวะนะ ก็จะเป็นเป็นเหยื่อดำ เมตรหนึ่งเนาะก็ตัวนี้ใช้ได้ผลดีเหมือนกันเหยื่อที่สามนะที่ผมใช้นะหินสามกองนะก็ จะเป็นเหยื่อประเภทนี้นะเป็นดำสองเมตรเลยสองเมตรครึ่ง สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนะถ้าจำไม่ผิดนะก็เหยื่อจะตัวใหญ่หน่อยนะตัวนี้เหมาะกับงานตีน้ำลึกๆนะงาน พี เอ็ม วาย ตกปลาเก๋าอะไรประเภทนี้ก็ เนี่ยแหละครับเหยื่อสามประเภทนี้นะที่ผมใช้หินสามกอง ก็โอเคครับก็วันนี้มาลองใช้กันดูว่าจะได้ปลาจะได้สักกี่ตัวนะก็ไปลุยกันครับไปครับผมปลาสากยังไม่เห็นกัดลูกปลาเห็นตัวเลยนะก็เดี๋ยว ตีปลาเก๋าลองทางเลย ตีไม่ไกลนะถ้าผมตีปักอุ๊ยโดนแล้วโดนแล้ว อืม หนึ่งแต้ม ก็ เก่าตุ๊กแกนะก็ พอได้สนุกไล่ข้อ ก็โอเคเดี๋ยวผมปลดปล่อยไว้ตรงนี้ แข็งๆเลยนะ ก็เป็นคันตีภาษานะสิบยี่สิบ แต่ให้เอาภาษาก็ตีปลาเก๋าบางวันปลอบใจเล่นไป สาย พี อี เบอร์หนึ่งนะผมใช้ก็ตีภาษาแค่นี้ก็อยู่แล้ว หวานหวานหน่อย ลอกของ Shimano เอส เอ็กซ์ นะเบอร์ ผมใช้ใหญ่เลยวันนั้นใจร้อน เบอร์สี่พัน <laughs> ก็ดีครับแรงทดมันก็รอบ มันก็อัดทันใจดีอะ ราคาหลักร้อยนะแต่ก็โอเคใช้ได้นะครับสำหรับงบกระเป๋าเบา สดชื่นยามเช้าอากาศดีฝนตกลมเย็นๆอย่างนี้ ดูว่าจะโดนตัวใหญ่ไหมวันนี้ โดนนะพี่ป๊อต ต่อป๊อต อุ้ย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  ตีปลาเก๋าก็ต้องใจเย็นนะครับเราก็ต้องอดทนด้วยเพราะว่าใจร้อนไม่ได้อุ้ยนี่ไงโดนแล้วอุ้ย อืม ก็มันอีกแบบนะหนึ่งสามกอง โอเคครับนานาได้ปลาเก๋าก็สี่ตัวนี้ก็ไม่มีถุงใส่นะก็เอาใส่กล่องไว้ก่อนเดี๋ยวมุดรูหนี ก็ สี่ตัวเนาะแล้วก็เสียดายโก้นั่งกี้ลอยมาไล่เกี่ยวไม่ทัน มัวแต่เล่นกันหน่อยถ้าจับก็ได้เดี๋ยวย้ายเข้าไปตีว่ะท่านผู้ชม วันนี้เอาภาษาไม่เป็นไรครับวันหน้าค่อยว่ากันใหม่ วันหน้ายังมีโอกาสหน้ายังมี วันนี้ไม่กัดลูกปลากระโดดเลยไม่เห็นกัดเลย แต่ปกติแล้วถ้ากัดลูกปลากระโดดกระโดดเนี่ยตี ยังไงก็ ต้องได้ได้โดนบ้างแหละเท่าที่ เห็นเห็นมานะแต่วันนี้ไม่มีกระโดดกัดลูกปลาเลยก็ ขอปลาเก๋าปลอบใจเล่นๆไปนะก็ได้มาสี่ อู้ อู้โดนโดนใหญ่ด้วย ใหญ่โอ้ยใหญ่แต่เบ็ดเล็กอะล้างไม่อยู่ โอ้ย โห มากัดแบบว่า ท่านผู้ชม ก็คือผมไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ ก็ ดูเกือบเอาไม่อยู่อะท่านผู้ชม เบ็ดตัวมันเล็กอะท่านผู้ชม โอ้โหดิ้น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  โอเคก็ไซส์นี้ก็โอ้โหสวยงาม ไซส์นี้ก็โอเคนะ พอได้เลย อ๋อนะท่านผู้ชม ก็ตัวที่ห้ามากัดข้างๆ ฝั่งนู้นร้องโวยวายโดนโดนกัดปลากัดขาดเนาะ อุ๊ยอุ๊ยโดนอยู่โอ้ยที่เดิมเลยที่เดิมเลยท่านผู้ชม มุมเดิมเลยครับ แต้มที่หกมาแล้ว ก็งานเล็กๆนะก็ ย้ายจากตีปลาสาก กองนู้นนะแล้วก็ตีปลาเก๋ากองนู้นได้สักสี่ห้าตัวแล้วก็ย้ายเข้ามา กองกลางก็กัดดีอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมตัวที่หกละ ก็ใส่ถุงนะไม่มีที่ใส่มา ก็งานเล็กๆนะมามากัดมุมข้างหน้านี่สองตัวนะ
มากันได้นะ
ก็เป็นงานเล็กๆสนุกสนุกนะท่านผู้ชม แห้วภาษาก็มาเคาะปลาเก๋าเล่นนะอันนี้ผมก็ย้ายมากองกลางนะ ตีปลากระพง ก็เงียบ อุ้ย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  กลัวโดนใหญ่ๆแล้วเบ็ดง้างนะเบ็ดนี้มันเล็กมากนะ คือใช้เบ็ดอุ้ยยังไงโดดลง อุ้ยหลุด เบ็ดมันเล็กครับท่านผู้ชมเอาไว้คือเผื่อผมเผื่อไว้เผื่อแบบติด ติดหินดึงได้ครับนะเอ่อหกแต้มก็เดี๋ยวตีอีกพักก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับนะนะ ก็ หกตัวปลาเก๋า ก็ถือว่าเป็นงาน รางวัลปลอบใจ เอา จะกลับอยู่แล้ว หนึ่งแต้ม ก็โอเคครับนะนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นคลิปแห้วจากปราสาทนะก็ รางวัลปลอบใจข้อปลาเก๋าเล่นๆนะ ก็ฝั่งนู้นน่าจะโดนอยู่ประมาณถ้าถ้ามองจากค่าคะเนสายตาก็น่าจะมาอยู่มีสองโลนะเก๋าใหญ่แล้วก็เห็นร้องโวยวายน่าจะขาดแหละ ไอตัวนึงเนี่ยเนี่ยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะหกเจ็ดตัว เนาะก็โอเคปลาเก๋าเล็กๆก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับนี่ก็แห้วประสากนะก็ตีปลาเก๋าเล่น ก็รางวัลปลอบใจนะก็ได้มาหกเจ็ดตัวนะก็ไซส์ ไม่เล็ก ตัวนี้ไซส์ไม่เล็กนะตัวนี้ประมาณครึ่งโลได้มั้ง ก็ที่เหลือตัวเล็กๆประมาณสักหกเจ็ดตัวนะก็ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจนะครับนั่นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับอ่า Frog Run Thailand นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube อ่า Frog Run Thailand ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับรางวัลปลอบใจครับ ปลาเก๋าหกเจ็ดตัวก็พอได้แกงได้ต้มนะราดพริกครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะว่าจะไปทำคลิป แบบไหนหรือ จะไปที่ไหนก็ กดติดตามในช่องกันดูแล้วกันนะครับว่าจะพาไปไหนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไปครับท่านผู้ชม ลาไปด้วยบรรยากาศ แล้วก็น้ำนิ่งๆสวยๆแบบนี้นะ โอ้ สดชื่นแบบนี้ สดชื่นยามเช้า ไปครับผม